สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ก็มาสรุปผลของวันที่ 29 กันก่อนนะคะ สำหรับวันที่ 29 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันนะคะ ก็ รอบเฉพาะกิจนะคะเอสบอกว่าดีไม่ดี 03 นี่จะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะเพราะชอบ 03 เนาะ แต่ว่ามา 04 นะคะ พี่น้องจ๋าตัวชอบรอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าแต่แอดไม่ได้เน้นรอบให้เนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับพี่น้องที่มาเด้งบนเด้งล่าง ไม่ใช่เด้งบนเด้งล่างมาทั้งคู่นะคะ 56 ก็มานะคะ ในชุดเด่นรอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้อง ก็แนวทางนะคะ ก็มีลุ้นๆไปด้วยกันทุกวันนะคะ พี่น้อง สำหรับรอบพิเศษนะคะ15นะคะ15มาตัวกลับนะคะ พี่น้อง ตัวไม่ได้เน้นว่าชอบนะคะ พี่น้องตัวกลับเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ รอบปกติรอบพิเศษนะคะ ส่วน73 73บนนะคะ73บนมาตัววิ่งเนาะ วิ่งรูดฟันนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ พี่น้อง เอ็ดเจาะไม่ได้เนาะ สำหรับรอบปกตินะคะ19นะคะ มาตัววิ่งนะคะ วิ่งรูดฟันได้นะคะ พี่น้องจ๋าแอดเจาะไม่ได้นะคะ ส่วนรอบ ปกติบน91นะคะ มาอีกแล้วเด้งๆนะคะ พี่น้อง สำหรับใครที่เลือกตัววิ่งตัวรูดตัวฟันนี่ก็น่าจะ ชื่นใจอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าชื่นใจไม่ใช่ชื่นใจนะคะ ก็พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รอบ VIP นะคะ49อีกแอดนึกอยู่แล้วนะคะว่า9นี่ จะมาอีกนะคะ พี่น้องเมื่อวานก็มานะคะ วันนี้มาเด้งๆถ้าใครเลือก1กับ 1กับ9นะคะโอ้ยเด้งๆเลยนะคะ พี่น้อง ก็ดีใจกับพี่น้องที่สายวิ่งสายรูดสายฟันด้วยนะคะ ส่วนรอบ VIP นะคะ23ดันมาข้างหน้าพี่น้องจ๋า23 32นะคะ นี่33ไม่มานะคะ พี่น้องชอบ3คิดว่าน่าจะมารอบเฉพาะกิจไม่มาเนาะมา04นะคะ พี่น้องรอบเฉพาะกิจเนาะ สรุปนะคะเข้าบน15นะคะ รอบพิเศษนะคะ พี่น้องก็เจาะรอบก็ถือว่าเข้านะคะ ถือว่าเข้านะคะ เข้าชุดเด่นรองนะคะ พี่น้องนี่เข้าชุดนี้นะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 30นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะวางให้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ วันที่ 30 นะคะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 30 นะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ มีพี่น้อง FC ถามมานะคะ ว่าเจาะกี่คลิปกี่สูตรนะคะ มีแค่2สูตรนะคะ มีสูตร1เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้เจาะหลายคลิปเนาะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อที่ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะแอดก็ยังชอบ5อยู่นะคะ วิ่งรูดฟันได้ที่5ที่4และที่1นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวเจาะ5นะคะ ตัวเจาะ5ก็จะมี50 51 52 53 54นะคะสำหรับชุดเด่นนะคะพี่น้อง สำหรับชุดรองนะคะแอดให้เด่น2นะคะ พี่น้องเด่น2นะคะ เด่น2เด่น2ตัวเจาะก็จะมี20 21 23นะคะ24และ26นะคะ ชุดรองนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี55 59 29 49 19นะคะ พี่น้องจ๋า เน้นรอบนะคะพิเศษนะคะและปกตินะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเอาไปตามแนวทางของรอบ VIP ก็ได้เช่นกันนะคะ พี่น้อง รอบเฉพาะกิจก็มีลุ้นได้เช่นกันนะคะ พี่น้องสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็ถ้าพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ พี่น้อง แอดชอบนะคะ51นะคะ ก็ยังชอบอยู่นะคะ52นะคะ แล้วก็54นะคะ พี่น้องสำหรับชุดเด่นรองนะคะ เด่นรองก็จะชอบไปที่21นะคะ24นะคะ26นะคะ พี่น้อง สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันกันไว้นะคะ55นะคะ49นะคะ29นะคะ พี่น้องวันนี้ขอติ๊กชุดกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าชุดกันก็คัดสรรมาเหมือนกันนะคะ เช่นกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ชมอย่างมีสตินะคะ ชมด้วยความเพลิดเพลินเนาะ ก็เพียรก็อยากจะมาแบ่งปันให้พี่น้องเราได้รับชมเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เลือกตัวถูกตัวโดนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกแชร์นะคะ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ